Action อีกทีหนักๆแน่นๆกว่านี้ครับ พร้อม1 2 3ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาท่านมาดูการประชุมสัมมนาสมาคมจีนเตี้ยอันในประเทศไทยครั้งที่ 17 วันที่ 8 ถึง 10 ณ สวนนงนุชพัทยานะครับ วันนี้เป็นวันที่ 8 เป็นวันเริ่มต้นนะครับ ผมพาท่านมาชมบรรยากาศ ในห้องนี้นะครับ ดูครับ ตอนนี้เวลา ตอนนี้ เที่ยงกว่าๆนะครับ ผมเห็นท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในสมาคมนะครับ ของทางกรุงเทพมานี่ท่านผู้นี้นะครับที่ หันข้างๆให้กับผมก็คือท่านพลตำรวจเอก ชิดชัยวรรณสถิตนะครับ และทางนี้ก็นายก แล้วนี่ก็เป็นนายกทางโคราชนะครับดูครับ นี่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา อันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สุดยอดที่สุดเลยนะครับ อันนี้ก็คือนายก ชัยวุฒิเล็กศรีสกุลนะครับ นี่ก็ ของทางสมาคมเตี่ยฮันนะครับ ที่สำนักงานใหญ่ได้มาในวันนี้ แล้วดูนะครับ ผมพาท่านชมบรรยากาศรอบๆเลย
กราบสวัสดีชาวเตี่ยอันทั่วประเทศค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
นี่ดูนะครับ
นะคะ ขอรายงานตัวค่ะ
แต่ละ นี่
น้องสวยค่ะ สุรีศรีนพรัตนกุลนะคะ ไม่
มาแต่ละสาขาทั้งหมด
บอกว่า ไม่
20 กว่า
ขออนุญาตขึ้นเวทีนะคะโอ้ไม่ขึ้นดีกว่าอยู่ข้างหน้าดีกว่า
สาขาสมาคมแต่ผมจะไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ เพราะว่ามักหน้าหลายตากันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะฮัลโหลค่ะ
ผมจำได้อันเดียวทีมเดียวก็คือทางอุดรนะครับ
ตอนนี้นะคะ ทุกคนทุกท่านอยากได้กุญแจห้องเข้าห้องพักแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อหนองคายนะครับหนองคายสีแดง นี่รู้นะครับ
นะคะแต่สนจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่าสวนนงนุชกว้างมากเลยนะคะ
ทุกท่าน และนี่นายกนะครับ นายก
แล้วก็แบ่งโซนหลายโซนมาก
ท่านโบเปงลิมนะครับนี่ครับ
นะคะสวยจะขออนุญาตเรียน
<laughs> ท่านใส่เสื้อเหลืองแจ๊สสวยงามมากเลยดู
แจ้งนะคะว่า สวนนงนุชแบ่งออกเป็น2 โซน
ผู้หลักผู้ใหญ่ทางกรุงเทพนะครับ
โซนที่เราอยู่ตรงนี้เรียกว่า
นี่
นงนุช2นะคะ
อันนี้ทางนครสวรรค์นะครับ
นงนุช 2จะแบ่งออกเป็น4ตึก ตึก A B C D นะคะ
ทางนี้นครสวรรค์ใช่ไหม
สาขาที่อยู่โซนนี้นะคะ
นายกใช่ไหม
ได้แก่สำนักงานใหญ่
นายกนะ นายกนะ ก็เห็นหน้ากันเรื่อย โอเคยินดีต้อนรับนะครับ
มีสำนักงานใหญ่นะคะ
นี่ครับบรรยากาศนะครับบรรียากาศ
มีชลบุร บางส่วน มีพิษณุโลกนะคะ แล้วก็มีนครราชสีมา
ดูนะครับบรรยากาศที่ในห้องเลี้ยงลิโดนะครับ
ตามผังเลยนะคะตอนนี้สวยได้ส่งผัง
ซึ่งมาถึงก็มา
และก็
รับประทานอาหารมื้อเที่ยงกัน
จำนวนห้องของแต่ละสาขาไปแล้วนะคะ
เดี๋ยว
โซนนี้จะมีสำนักงานใหญ่
ก็จะมีกิจกรรมต่อไปนะครับ
นครราชสีมา
ดู
กำแพงหิน
ท่านผู้นี้คือ
สุโขทัยไม่มีสุโขทัยนะคะ มี
ผู้หลักผู้ใหญ่ของสมาคมนะครับ
พิษณุโลกนะคะสำนักงานใหญ่แบ่งออกเป็น2ตึกนะคะ ตึก A กับตึก B นะคะ
ทั้งนี้ผมเคยเห็นนะครับแต่นึกไม่ออกว่า
แล้วก็ตึก C ค่ะมีเชียงใหม่กับขอนแก่นนะคะ
จังหวัดไหน แต่เดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามนะครับ
นะคะ
นี่ท่านนี้
โซนนี้ตึก A นะคะมี
นี่ครับ
สำนักงานใหญ่ 21 ห้องนะคะ
แต่ละคนนั้นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับดูครับ
ตึก B มีโคราช 29 ห้องตะพานหิน 7 ห้องนะคะ แล้วก็มีชลบุรี 4 ห้อง
ทางนี้สีชมพูนี่คือ
ตึก C ค่ะมีเชียงใหม่
ชลบุรีนะครับชลบุรีอันนี้ชลบุรีนะครับ
12 ห้อง ขอนแก่น 14 ห้องนะคะ
ชลบุรีเราเป็นเจ้าภาพอยู่นะครับตอนนี้
แล้วก็ตึก
ขณะนี้นะครับ
D ค่ะ มีสำนักงานใหญ่ 12 ห้อง
นี่ก็มาจากจังหวัดไหน ไม่รู้นะครับเพราะว่า
พิษณุโลก 13 ห้องนะคะโซนนี้
มันเยอะมากๆในที่นี้นะครับ
ส่วนที่สำคัญที่สุดจะบอกว่า
ห้องพักนะครับก็คือจุดที่ท่านมาถึงจุดแรกที่มาพบพวกเราทาง
ทีนี้มาถึงเตียอันสุโขทัยนะครับ
คลับเฮาส์นะครับล็อบบี้นะครับ
นี่กลุ่มนี้สุโขทัย มากันกี่คนนะ
ก็ท่านแต่งกายด้วยรูปฟอร์มของแต่ละสาขานะ
9 คนนะ โอ้แจ๋วเลย
ประจำสีประจำจังหวัดของแต่ละสาขานะครับแล้วก็จะ
ยินดีนะครับชลบุรียินดีต้อนรับครับ
นำทุกท่าน
นี่สุโขทัย
ไปร่วมชมวิว
สีเหลืองสวยงามมาก
สวนนงนุชพัทยา
ทานข้าวกันแล้วเนาะ
นำคณะไปชมสวนลอยฟ้าสวน
โอเค ขาดตกบกพร่องอะไรบอก
หนึ่งเดียวในโลกครับ
เอากาแฟอะไรแล้วบอกนะ
ไหว้พระเก้าวัดเก้าพระพุทธปฏิมากร
<laughs> โอเค นี่เฮียชิมครับเฮียชิม
ผู้แผ่นดินสยาม
คนนี้ก็เป็นนายกทางอุดรนะครับท่านนี้
พระเจ้าทองพระ พุทธชินราช
นี่เฮียชิมเขา
พระมหาสุวรรณศากยมุนีหลวงพ่อวัดไร่ขิง
สุดยอดเลยนะครับ ทางนี้มาจากไหนยังไม่รู้เดี๋ยว
หลวงพ่อพระไสยพระพุทธสิหิงค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อ
ดูก่อน เยอะแยะเลยนะครับดู สมาชิกมาจากทั่วประเทศนะครับ
โสธร และพระพุทธไตร
ทีนี้มาจากไหนยังไม่รู้อุดร
โลกนาถ ครับก็เป็นมหามงคลมหาสิ่งที่ สมาคมจีนเจ๊อันสาขาชลบุรีที่ปีนี้ได้
อันนี้แจ้ ใช่อุดรไหม
รับเกียรติในการเป็นเจ้าภาพเป็นครั้งที่สองนะครับจะนำเรียนเชิญสมาชิกทุกท่าน
อุดรเนอะ อุดรมากันหลายคนไหมฮะ กี่คนนะ
ได้ไป
40 นะ
ร่วมกันไหว้
โอเคเลย
กราบพระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกับ
สุดยอดเลย 40 ก็เท่ากับอายุ
ทุกท่านในลำดับต่อไปนะครับและหลังจากนั้นเราก็กลับมาถึงห้องลีโดแห่งนี้ห้องนี้คือห้องลีโดนะครับ
เท่ากับอายุเนาะ 40 <laughs> เจ๋วจริงๆเลย นี่ก็บรรยากาศนะครับบรรยากาศในวันน
เวลาไม่เกิน
ี้ โอเค
4 โมงเย็นนะครับที่สาขา
นี่นะครับตอนนี้กำลังถ่ายภาพกันอย่างสนุกสนานนะครับนี่มาจาก
จังหวัดชลบุรี ที่เป็น ด้วยนะครับ
สมาคม เตอันขอนแก่นนะครับเนี่ยโอ้โหยกมือยกไม้
ก็อย่าลืม
นี่
ของที่ระลึกนะกุญแจห้องเสร็จแล้วเปลี่ยนท่านอยู่ในนี้ก่อนนะอยู่เย็นๆนี่แหละครับไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวทีมงานสุรินทร์จะประสานงานให้ครับอยู่แอร์เย็นไปก่อนแล้วก็เตรี
โอเคนะครับ อันนี้โต๊ะ VIP นะครับนี่คือ ทั้งสำนักงานใหญ่สุดยอดเลยนะครับแต่ละคน
ยมตัวไปพบกับ สิ่งมหัศจรรย์ของประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกที่สวนนงนุชพัทยาที่
โอ้โห ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสมาคมเตอัน
สมาคมจีนที่อันสาขาชลบุรีพร้อมนำเสนอนะครับความสวยงามสวยสดงดงามความประทับใจจากสวนนงนุชพัทยาของท่านได้
แต่ละคน เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของสมาคมแต่ละแห่งนะครับ นี่ก็เป็นรอง นายกนะครับ
รับชมเป็นลำดับต่อไปประกาศนี้ด้วยนะครับ
นี่ไปเที่ยวเมืองจีนด้วยกันไปดูงิ้วกันด้วยนี่จำได้เลย ไปได้นี่คนนี้เฮียโอ้เฮีย
แอร์เย็นนะครับสบายๆนะครับ
นี่ว่าเจอกัน
ก็ ปีนี้
สุดยอดเลยเฮียนี่
เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีการ
ดีใจจังที่มา
จัดงานที่ยิ่งใหญ่นะครับก็
ฮะเดี๋ยว
ไม่งานก็มีท่านนายกพี่โสยครับประชุมกันเป็นน้องเติร์ก
นี่ก็เป็น สมาคมเตอันอีกนะครับ
ประชุมจัดงานนี้ เมื่อ6 เดือนที่แล้วนะครับ จริงๆครับประชุมผมมาประชุมร่วมในทีมงานทั้งหมดรอบนี้ก็เป็นรอบที่5นะครับการจัดงานละเอียดยิบเลยครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดเดี๋ยวท่านดูในช่วง
นี่ก็อีก สมาคมเตียอันอีกแห่งหนึ่งนะครับ ขอโทษนะครับมาจากจังหวัดไหนนะ
พิธีการนะครับเพราะว่าการเตรียมงานด้วยความเต็มที่ของทีมงาน
ตะบันหินโอ้แจ๋วเลยตะบันหินใครไปเที่ยวแล้วนี่
ที่อ่านสาขาชลบุรีท่านนายกสุภาพรครับ
ตะบันหินนะครับ เคยจ
ให้ความสำคัญท่านอุปนายกัทุกท่าน
ดแล้วผมไปตอนนั้น
ให้ความสำคัญกับการจัดงานนะครับก็อยากให้
นานละ นี่แจ๋วเลยนะครับมากันกี่ท่านฮะ
เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่ฝากไว้ในหัวใจของชาวเตี้ยอันแต่ละสาขาทั่วประเทศได้มีความสุขที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาเยือนที่จังหวัดขึ้นสู่บันไดในการถ่ายภาพเป็นลำดับไปตามนี้ในแต่ละจังหวัดเดี๋ยวพิธีกรจะนำเรียนเชิญ
12 ท่านนะสุดยอดเลย โอเค เมื่อไหร่จะจัดอีก โอเค นี่นะครับตอนนี้คุณโจ๊กเสียเก้าแห่ง อุทัยธานี นี่ แต่ละคนหน้าตาดีๆน่ารักทุกท่านเลยครับดู
ออกทีละจังหวัดจะได้ไม่ร้อนกันนะครับอยู่แอร์เย็นๆตรงนี้ก่อนนะครับขาดเหลืออะไรยกมือบอกได้นะครับขาดตกพร่องประการใด
มาทั้งหมด 5ท่าน อุทัยธานีเป็นเมือง น่าท่องเที่ยวมากเลย
ขอประทานอภัยด้วยนะครับติดขัดประการใดบอกได้นะครับ
โอเคเลยตามสบายนะครับ โอเค
สาขาคุณได้เจรจากับคณะผู้บริหารของศูนย์เลยนะ
ตอนนี้มาถึงโต๊ะเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่
ว่าเราเป็นสมาคมที่
โอ้ คนที่แต่งตัว
มีสาขาทั่วประเทศนะครับก็อยากให้ได้มีความสุขนะครับด้วย
เท่เลยนะ เป็นคาวบอย โอ้โห
คุณภาพ นะครับใน
เชียงใหม่เชียงใหม่
ราคาที่สามารถ
แจ๋วเลยแจ๋วเลยโอเค
จับต้องได้นะครับด้วย
ท่าน
แรงสนับสนุนของศูนย์พุทธด้วยนะครับขอบคุณแล้วกันด้วยครับ
นี่ครับตอนนี้ท่าน พลตำรวจเอก ชิดชัยก็มา
แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้เนาะ
นี่ครับ ท่านพลตำรวจเอกชิดชัยวรรณสถิตนะครับก็ให้เกียรติมาถ่ายรูปกับทีมเชียงใหม่นะครับดูครับ
ได้จากที่
สุดยอดจริงๆเลย
แล้ว
คนใส่แว่นนี่โคราชนะครับคุณสุเทพนะครับ โอ้เป็น ที่ชื่นมื่นกันน่าดูเลยนะครับ คนเสื้อเหลืองนี่นะครับนายกครับนายก ก็ท่านชอบใส่เสื้อที่มีสีสันสดใสนะครับดูครับ <laughs> มีคาวบอยด้วยนะครับงานนี้
อย่างครับทุกสาขาครับตอนนี้มีผู้ประสานงานของแต่ละสาขาไปประสานงานนะครับเดี๋ยวจะเอาให้ที่นี่เลยครับ สำหรับป้ายคล้องคอเนาะส่วน
อันนี้จังหวัดไหนนะ
กุญแจห้องจะไปรับที่ ทางเขาเลยครับ
มากับสุเทพ
จะมาแจ้งว่าจังหวัดไหนต่อ
อ๋อไม่ใช่
จะได้ถูกต้อง
<laughs> เมื่อกี้ผมถ่ายไปทิ้ง
เพราะว่าผู้ประสานงานแต่ละจังหวัดทั่วประเทศรับข้อมูล
นี่นายกคนนี้โอเค บางทีถ่ายแล้วก็งง
ขออนุญาตไม่มีใครอยู่แล้วนี่ไปหมดแล้วแล้วก็สาขาชลบุรีครับเดี๋ยวเชิญถ่ายภาพนะครับ
<laughs> นี่ครับ นาย กคนนี้นายกนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเชิญสาขาชลบุรีถ่ายภาพร่วมกันครับผม
จัดงานดี ชอบมังกร
ครับ
<laughs> นายก โอเคเดี๋ยววนไปใหม่จะไปใหม่ ถ้าผมยังอยู่ มังกร
สวนนงนุชเป็นสวนที่จอพ่อครับยางครับ
ตอนนี้ก็มาถึงพิษณุโลกนะครับนี่พิษณุโลกใช่ไหม
ตะพานหินครับผมของท่าน
ใช่นะโอเคเลยดีมากเลยมากันเยอะแยะเลย
จังหวัด พิจิตร ลุงชาละวันนี่เอง
มากันกี่ท่านฮะ 30ท่านเยอะมาก
ประธานศรีพิจิตรครับก็ตอนนี้
นี่ก็พิษณุโลก นี่ชาทุกท่านนะครับ
ที่น่าจะเหลืออยู่
พิษณุโลก
ครับพิษณุโลกเพิ่งมาครับทางเข้าเนาะ
ปีหน้าก็จัด เช่นเดียวกัน
ก็
ใช่ไหม
สำนักงานใหญ่
ปีหน้าถ้ามีโอกาสจะไป
สองห้อง แล้วก็ ชลบุรี9ห้องครับเพราะฉะนั้น
พิษณุโลกจัด หนที่สองแล้ว
พิโลกทานข้าวเสร็จอย่าให้เสร็จแล้วนะครับไปรับกุญแจ
หนที่สองแล้วเนาะ
อย่าลืมเปลี่ยนชุดเป็นชุด
เข้าก่อนก็ไป นี่ก็พิษณุโลกใช่ไหม
โลโก้ทางจังหวัดแล้วก็ป้ายกทม
นี่ปีหน้าเจอกันถ้าผม
เพราะฉะนั้น จังหวะที่เดินไปในจุดที่เขาเข้าไปเขาไม่มีบัตรเข้าไม่ได้นะฮะ
มีโอกาสไปโอเคเลย พิษณุโลกมองกล้องด้วยสุดยอดเลยปีหน้า
ก็คือพิษณุโลกนั่งอยู่ที่ห้องครับไปรับบัตร รอนะครับเดี๋ยวบัตรครับ
เป็นเจ้าภาพ
ก็คือเสร็จแล้วเปลี่ยนชุดมารอสิครับ
ถ้าไม่ติดธุระอะไรจะไป เดี๋ยวเจอกันโอเคเลยตามสบายนะครับ